คุณผู้ฟังต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วค่ะที่บอกว่าเราจะนำเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมรับคณะรัฐมนตรีที่กำลังจะเดินทางลงมาอย่างจังหวัดสงขลาเนี่ยมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะต้องบอกว่าจังหวัดเราเนี่ยขึ้นชื่อค่ะในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติถ้าให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นชื่อของสงขลาเนี่ยฟ้าใสเชื่อค่ะว่าแหลมสมิหลาเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆแน่เลยติด1ใน3แน่ๆค่ะผู้ฟังทางด้านของจังหวัดสงขลาเองเขาก็เลยเตรียมเนรมิตบริเวณนั้นแหละค่ะหาดสมิหลาให้มีความสวยงามค่ะเพื่อจะต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีในโอกาสที่เดินทางลงมายังพื้นที่บ้านเรามาประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลาในวันอังคารที่18กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็คือวันอังคารหน้านี้เองคุณผู้ฟังโดยจะมีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับค่ะบริเวณศาลาไทยนะคะศาลาแปดเหลี่ยมตรงนั้นนะคุณผู้ฟังท่ามกลางบรรยากาศอันงดงามของชายหาดสมิหลาค่ะซึ่งต้องบอกว่าการประชุมในครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญค่ะในการพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาหลักของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นด้านของเกษตรกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการค้าการลงทุนการค้าชายแดนอย่างที่ฟ้าใสบอกไปเมื่อช่วงที่แล้วใช่ไหมคุณผู้ฟังเพื่อจะเป็นการนำไปสู่การยกระดับเศรษฐกิจของภูมิภาคควบคู่ไปกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อจะสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้ค่ะการลงมาในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็ยังเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราจังหวัดสงขลาจะได้แสดงถึงความพร้อมของจังหวัดในการที่จะเป็นเจ้าภาพการประชุมสำคัญนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าภาพการประชุมระดับชาติด้วยจังหวัดสงขลาก็จะใช้โอกาสนี้ในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญโดยเฉพาะความสวยงามของหาดสมิหลาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวการเตรียมความพร้อมนะคะในการต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีที่กำลังจะเดินทางมาประชุมนะคะในพื้นที่บ้านเราจังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ฟัง